มาดูเรื่องของลิงเกเรลพบุรีกันบ้างคุณผู้ชมคะจากปฏิบัติการในช่วงหลายวันที่ผ่านมาที่มีการดักจับลิงหัวโจกลิงมาเฟียนะคะแม้ว่าจะยังไม่เห็นผล 100% แต่ตอนนี้ชาวบ้านก็อุ่นใจขึ้นแล้วเพราะว่าหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพยายามจะแก้ไขปัญหากันอย่างจริงจังหนึ่งในนั้นคือตำรวจลพบุรีเอาจริงค่ะเปิดปฏิบัติการหน่วยต่อต้านลิง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนะคะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจหน่วยต่อต้านลิงหลังจากที่พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีผุดไอเดียจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจนี้ขึ้นมาชื่อว่าหน่วยต่อต้านลิงเกเรอันธพาลหรือว่าหน่วยตำรวจหนังสติ๊กและสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้ทันทีเมื่อประสบเหตุหรือได้รับการร้องขอจากประชาชนโดยมีการอนุมัติเงินจัดซื้อยุทโธปกรณ์เพิ่มให้กับตำรวจสายตรวจและตำรวจจราจรรวมถึงนายตำรวจที่ออกปฏิบัติหน้าที่ทุกนายในพื้นที่รอบเมืองลพบุรีค่ะ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ว่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูในภาพค่ะไม่ใช่รถถังไม่ใช่ปืนแต่อย่างใดแต่เป็นหนังสติ๊กอาวุธพื้นบ้านเนี่ยแหละที่ตำรวจหน่วยนี้ตำรวจลพบุรีเขาต้องพกติดตัวกันตลอดเวลานะคะเพราะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้กระสุนจริงหรือกระสุนซ้อม ตำรวจชุดเฉพาะกิจหน่วยต่อต้านลิงจะขับรถคอยออกตรวจพื้นที่บริเวณกลุ่มลิงตลาดสดลิงตึกลิงซอกตึกลิงบ้านร้างลิงถนนราชดำเนินลิงตลาดมโนราและลิงสวนราชานุสรณ์ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็เน้นย้ำว่าต้องมีไหวพริบหูไวตาไวเราเป็นถึงเจ้าหน้าที่อย่าให้ลิงมันมาแย่งสิ่งของหรือมาทำร้ายประชาชนได้เด็ดขาดซึ่งเริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมานะคะตอนนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวบ้านเป็นอย่างดีค่ะชาวลพบุรีนี่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมากเลยที่ออกมาทำงานในลักษณะนี้นอกเหนือจากการดูแลพิทักษ์สันติราษฎร์ให้กับประชาชนแล้วค่ะ